ถ่ายวิดีโอเลย รูเดียวน่าจะอยู่ไหม เพราะเดี๋ยวมันไหลมาจากทางนู้นใช่ไหม
อืม
เมื่อกี้นายจอดตรงนี้เลยทีเดียว
น้ำติด
อ๋อติดใช่ไหม
ไม่มีน้ำ
อ๋อนี่ติดแล้ว ไม่รู้ข่าวรูไหนนะ เหม็นหึงเลยน้ำเละนะ ฝั่งนู้นมีไหมครับ
มีมี
เอาเจาะฝั่งนู้นด้วย
ไม่กล้าเจาะไม่ให้เขา
อันนี้ใส่กล้ามอุดก็อยู่นะอย่าลืม
อยู่
อุดให้ผมด้วยนะ
อยู่
มีไหมของใส่กล้ามมีหน่อยไหม เป็นเนื้อไม้หรือเนื้อเนื้อไอ เนื้อเนื้อโฟม เนื้อโฟม
อันนี้ข้างในเป็นไม้นะ
ในเป็นไม้ใช่ไหม โฟมอยู่ท้ายๆ นี่แหละช่างถ้าไม่ทำเดี๋ยวช่างก็ทาไม่ไม่ทำไม่ได้เลยเห็นไหมล่ะไม่มันไม่แห้งนะ ฝั่งนู้นด้วยเจาะเลย
เราต้องผูกเชือกช่วยแล้วรอจริง ลำนั้นถ้าไม่ได้ใช้ไม่ต้องรีบหรอกหาจังหวะยกแล้วหาเครื่องเล็กลงไม่ต้องไปเสียทำทำอย่างพี่ผู้หญิงไม่ได้หรอกแผลเลย
ใช่ใช่ใช่อู้
เลย เลยเท้าไปจริง
อย่างน้อยก็ต้องมีแหละสองแสนสามแสน
สองแสนผู้ผมกล้าท้าถ้าใครว่าไม่ถึงเอาเราโดน
ใช่ ไม่พอด้วย
พอหรอก
ใช่
เดี๋ยวนี้ถ้าคนที่มันโดนฆ่าวางขาใหม่เขาวางรับวางตั้งหลายหมื่นกันทั้งนั้นแหละ
อ่า
นี่ก็รับรับเป็นตั้งหลายหลายหมื่น มองกันตอนทำมันว่าไม่ถึงพอทำแล้ว
บานปลายไงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนี่
ไปหมดอ่ะ
รู้แหละทำเรือนี่บานปลาย เอ๊ะเข้ารูไหนได้วะเข้าท้าย
เนี่ยเท่านี้
เข้าทางนั้นใช่ไหม สองฝั่งเลย แหม เมื่อวานได้ทาทับแล้วยุ่งแล้ว <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ทาทับแล้วไม่นั่นละ ผมได้อุ้มน้ำวิ่งกันนะ นี่นี่อันนี้มันเข้าทางนี้ได้ไหมนี่มันมันแตกหรือว่าไงนี่
แฟนร่อน
ร่อนเหรอ อุ้ย
ร่อนหมดเลยเนี่ย
ร่อนหมดแล้วเนอะ อืม ร่อนจริงด้วย เนี่ยน้ำนั่นเลย
น้ำหมดเลย
อืม